สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch นุชจะพามาดูดอกไม้สีม่วงอันนี้นะคะเพื่อนๆ ดอกเล็กๆน่ารักอันนี้นะคะ เดี๋ยวนุชขึ้นชื่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ นุชหาข้อมูลมาให้แล้ว ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมปลูกไว้ที่บริเวณที่เป็นหินนะคะ หรือว่าโขดหินนะคะ บริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงในอุณหภูมิ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศานะคะเพื่อนๆ สามารถปลูกนอกอาคารในกระถางหรือว่ากลางแจ้งก็ได้นะคะ ปลูกได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ ตรงนี้จะเป็นของที่บ้านนุชนะคะ ดอกอันนี้ ส่วนจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่เป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันอยู่ตรงบ้านลิซ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาที่บ้านของลิซ่านะคะ ตรงนี้จะมีเยอะนะคะ เป็นอดอกไม้ตระกูลเดียวกับต้นเมื่อกี้ที่ดูที่บ้านนุชนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวท้ายๆคลิปนุชจะมีภาพสวยๆที่เป็นภาพนิ่งให้ดูด้วย โอเคนะคะ สำหรับดอกไม้ชนิดนี้ก็คงจะประมาณนี้ คลิปนี้เอาใจสาวๆที่ไม่ชอบดูอะไรยาวๆเยอะๆนะคะ เอาไว้เจอกันกับดอกไม้ชนิดอื่นคราวหน้า ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never.